พวกกูไม่แห้งหรอกไอ้สัตว์กูชอบกินโค้กพวกกูชอบกินโค้ก พวกกูชอบกินโค้ก พวกกูโคตรแข็งสัตว์ พวกกินซีวี
ใครก็ได้ครับผมช่วยอธิบายผมทีไอ้ไอ้นี่มันคืออะไรแล้วมันใช้ยังไงครับ มันเล่นยังไงครับ ผม ใช้ไม่เป็นนะคอมเมนต์บอกหนะครับ ไม่เอากลัว
ยินตับเตียนโอ้ยลูกคนจะเขาแหลกกันเชียวเอามาดูดิ มาไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาล มึงเป็นเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยพี่ ไม่น้ำตกไม่ไหลอ่ะ เขาปิดเหรอวะโอ้ย ไอ้อ้วน โอ้ยวายเยอะแยะ เอ้า มันอะไรวะ ไอ้อ้วนโอ้ยมาเล่นไปสิ